เผย 5 เคล็ดลับการปล่อยวางที่ทำได้จริง สังคมปัจจุบันนี้ต่างคนต่างแข่งแย่งแข่งขันเพื่อที่จะให้ตัวเองสำเร็จและเหนือกว่าคนอื่น จนบางครั้งก็ลืมนึกถึงความสุขและการใช้ชีวิตในแบบยึดติดกับความสำเร็จมากจนเกินไป บางคนเมื่อเจอกับความล้มเหลวและความผิดพลาดต่างๆแล้ว ก็ทำใจให้ปล่อยวางกับเรื่องนั้นไม่ได้ บางคนถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตายไปเลยทีเดียว สิ่งสำคัญคือการรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ ฝึกทำใจวางเฉยกับเรื่องต่างๆรอบตัว ซึ่งก็คือการปล่อยวางกับความยึดมั่นถือมั่น ถ้าทำได้ คุณจะเห็นอีกมุมมองของชีวิตที่อาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนเลยก็ได้นะคะ เมื่อพูดถึงคำว่าปล่อยวาง เราได้ยินกันบ่อยตั้งแต่เด็กจนโต ดูเหมือนเป็นคำที่พูดง่าย แต่ทำได้ยาก จึงขอเสนอ 5 เคล็ดลับนะคะ การปล่อยวางที่ทำได้จริง ซึ่งคุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ทันที 1. การให้อภัย หลายคนมีอดีตที่ไม่น่าจดจำสักเท่าไหร่ และเรื่องต่างๆ มักจะคอยตามหลอกหลอนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะดำเนินชีวิตไปทางไหน อดีตก็จะมาทักทายให้ได้เจ็บปวดอยู่เรื่อยๆ จนดูเหมือนว่าไม่สามารถพบความสุขได้เลย สำหรับอดีตนั้น ลึกๆแล้วมันเกิดขึ้นมาจากใจของเราที่ไม่ยอมปล่อยวางจากเรื่องนั้นๆ ทำให้ความคิดยังคงสร้างอดีตที่แสนเจ็บปวดมาคอยทิ่มแทงตัวเองอยู่ตลอดเวลา 2. หยุดกังวลเรื่องอนาคต หลายคนมีชีวิตที่ดีแต่ไม่อาจมีความสุขได้เต็มที่ เพราะมีความกังวลกับอนาคตของตัวเอง เช่น ถ้ามีลูกก็กังวลกับอนาคตของลูก จนไม่อาจสงบจิตใจได้เลย ในความเป็นจริง เราเองก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตต่อไปยาวนานแค่ไหน เราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ การทำวันนี้ให้ดีที่สุด และกลับมามีความสุขอยู่กับปัจจุบัน จึงเป็นสิ่งที่ดีกว่า 3. ฝึกการบริจาค เป็นธรรมชาติของคนเราที่ต้องการความสะดวกสบาย เราจึงใช้ชีวิตเพื่อสะสมสิ่งของ ซื้อ เก็บ สะสมไว้เป็นปริมาณมาก จนบางครั้งก็มีเยอะจนเกินไป เยอะจนไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว ตัวเองควรต้องมีอะไรบ้าง ในความเป็นจริงทุกอย่าง สิ่งต่างๆที่สะสมคือของที่เราไม่สามารถเอาไปได้เมื่อตายไปแล้ว แต่มนุษย์กลับยึดติดวัตถุเหล่านั้นเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่วันหนึ่งเราตายไปแล้ว สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นของไร้ค่าในทันที หลายคนแม้ป่วยหนักก็ยังหวงแหนสิ่งของจนไม่ยอมปล่อยวางสิ่งต่างๆลงไป 4. มองเห็นทุกสิ่งเป็นสิ่งชั่วคราว สถานะต่างๆในสังคม ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ ลูกน้องหัวหน้า หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมาทั้งนั้น มันจึงเป็นเพียงแค่ชั่วคราว ที่บอกอย่างนี้เพราะไม่มีใครที่จะรักษาตำแหน่ง หรือบทบาทเหล่านี้ไปจนตายได้ เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้ว เราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ไม่มีตำแหน่ง ไม่มีหน้าที่อะไร ร่างกายเราจะกลับคืนสู่ธรรมชาติทั้งหมด ไม่มีอะไรยึดติดตัวเราไปได้เลย นอกจากความดี ความชั่ว และเมื่อเป็นแบบนี้แล้ว เราจะไปยึดติดกับสิ่งที่คนอื่นสมมุติให้เราทำไม ปล่อยวาง แล้วหันมาสร้างสิ่งดีเพื่อให้คนรุ่นหลังได้จดจำดีกว่า 5. ปล่อยให้มันเป็นไป ที่สุดของการปล่อยวางคือ หยุดคาดการณ์และบังคับควบคุมอนาคต เพราะไม่มีใครที่จะ